โอ้ทุกคนพอดีผมเดินคุยกับคนในเมืองแล้ว มันเด้งเข้า cutscene ไม่รู้เป็น quest โลกไหมนะก็เลยลองกดอัดมาก่อน มาไหนดูสิ เอ๊ะนี่พี่เทเลเฟอร์ไม่ใช่เหรอ ไม่คิดเลยว่าเจอเอ๊ะ เทเลเฟอร์เดี๋ยวนะใครวะ เอ่อนักผจญภัยกับผู้ช่วยตัวน้อยครั้งก่อนลืมถามชื่อไปเลย อ่าพี่หอยสังโอเคนึกออกละคนนี้เป็นอ่าคล้ายๆกับนักวิจัยหรือ ที่เกี่ยวกับทำด้านดนตรีครับแล้วก็ทีนี้ก็ตอนนั้นน่ะเราทำ quest น้องเมดูซีนตัวหนึ่งที่เขาเก็บโน้ตเพลงมาได้เป็นโน้ตเพลงโบราณแล้วอ่ะเขาอ่านมันไม่ออกหรือหาวิธีเล่นไม่ได้เราก็เลยแบบเฮ้ย เอาไอ้โน้ตเพลงเนี่ยเข้ามาในเมืองตอนนั้นน่ะอ่าเรามายืนอยู่หน้ากิลด์นักผจญภัยพอดีแล้วก็เจอพี่สาวคนนี้อืมแล้วเราก็เลยเอาโน้ตเพลงให้เขาดูแล้วเขาก็อ๋อโอเคคือเขาศึกษาด้านเหมือนกับโบราณโบราณคดีเกี่ยวกับดนตรีมาด้วยเนาะเขาก็เลยอ่ะนี่ฉันปรับเป็นโน้ตที่สามารถเล่นได้ง่ายๆแล้วแล้วเราก็เอาโน้ตกลับไปให้น้องเมโลซีนตัวนั้นลองเล่นโน้ตนี้ดูนะครับเออมันเป็น quest โลกของฝั่งเมโลซีนเนาะแต่ว่าเขาเป็นตัวละครที่โผล่มาตอนนั้นอ่ะนึกออกละ อ่ะ ฉันชื่อไปมอนส่วนนี้ดูมินครั้งที่แล้วต้องขอบคุณพี่มากนะ พวกเราเลยใช้พิณหอยสังเล่นโน้ตเพลงโบราณได้สำเร็จ ว่าแต่พี่เทเลเฟ เทเลเฟเร่ อ่านยังไงดีวะทุกคน เทเลเฟเร่แล้วกันนะช่างมันอ๋อถ้าผิดยังไงขอโทษด้วย ถ้าว่าแต่ทำไมพี่ถึงมาอยู่ที่เอ่อแพทติคอได้อะ ฉันก็อยากจะถามพวกเธอเหมือนกันเพราะฉันได้ยินข่าวลือก็รีบมาทันทีเลยแต่ในเมื่อพวกเธอเป็นนักผจญภัยก็เป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเธอจะมาถึงก่อน ข่าวลือเหรอพี่พูดถึงข่าวลืออะไรอ่ะทำไมไปมอนเรียกพี่สาวคนนี้ว่าพี่วะคือคือปกติเขาจะเรียกว่าคุณหรือเธอหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือ เขาใช้คำได้ น่าสงสัยจังไปมอนหรือบทหรืออะไรวะไม่แน่ใจเออแปลกอันนี้แปลกดีแต่ว่ามันคงไม่มีอะไรมากหรอกนะเออช่างมันเถอะ ก็ข่าวใหญ่ในช่วงนี้ที่เมืองแพทติคอไง มันก็มีแต่เรื่องนั้นไม่ใช่เหรอเรื่องอะไรวะ เรื่องการสะกดจิตหมู่ครั้งใหญ่ในเมืองเหรอ ฮะพูดเรื่องอะไรเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ปราสาทที่ซีดจางในตำนานถูกค้นพบอีกครั้งสิ อ่าไอ้ไอ้ข้างล่างที่เราลงไปมาเนาะ ครั้งสุดท้ายที่มันมีบันทึกเกี่ยวกับปราสาทที่ซีดจางก็เมื่อหลายร้อยปีก่อนแน่ฉันนึกว่าเธอมาเพราะเรื่องนี้ซะอีก อ๋อเรื่องนี้เหรอถึงมันจะเกี่ยวกับพวกเราอยู่บางส่วนก็เถอะไม่บางอะไบมอน แม่งเกี่ยวกับเราเต็มๆเลย คือเราเป็นคนเปิดทางคือเราไปช่วย เอ่อแคสซิโอดอร์ในร่างแมวเนาะในการเปิดทางน้ำลงไปข้างล่างเออ พวกเธอน่าจะรู้ใช่ไหมปราสาทที่ซี่จางเนี่ยเคยเป็นของโบทีอัสนักดนตรีที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟอนเทนอะไอตัวร้ายที่เราเจอใน quest โลกนั้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นละครที่โบทีอัสแต่งขึ้นหรือโน้ตเพลงโบราณของเรมูเรียที่ที่เขาเรียบเรียงขึ้นล้วนแต่มีบทบาทพิเศษในประวัติศาสตร์ของดนตรี น่าจะเป็นปราสาทที่เขาเคยอาศัยอยู่เพราะงั้นก็ต้องมีข้อมูลที่เก็บรักษาไว้ที่นี่มากมายแน่ๆ นี่เป็นเอกสารสำคัญมากสำหรับสมาคมนักดนตรีของพวกเรา เพราะงั้นพอได้ยินข่าวฉันก็รีบมาที่นี่เพื่อเก็บเอกสารสำคัญเอาไว้ก่อนที่นักผจญภัยคนอื่นจะมาถึง คิดไม่ถึงเลยว่าพวกเธอจะทำหน้าที่นำหน้าอยู่หนึ่งก้าว เฮ้ยทำไงดีอะบอกเธอไหมว่าโบเทียสน่าเป็นคนเลวแถมไม่ใช่ดนตรีทำเรื่องเลวร้ายอีกเพียบเลยอะ ถ้าเธอรู้ความจริงคงไม่เสียใจใช่ไหม บทเพลงทำเรื่องไม่ดีไม่ได้แล้วล่ะ เรื่องนี้ถ้าอธิบายชัดเจนก็ยากจะยากอยู่นะ หืมแอบซุบซิบได้กันอยู่นะคงไม่ใช่ว่าเพราะว่าพวกเธอเจอโน้ตเพลงโบราณแล้วหรอกใช่ไหมเจอแล้วครับ ไปเล่นมาแล้วด้วย <laughs> สมมุติว่าฉันแค่สมมุตินะถ้าโบทีเอสเป็นคนเลวร้ายมากๆพวกเธอจะยังใช้อยากอยากได้โน้ตเพลงที่เขาทิ้งไว้ เออว่ะนี่อันนี้เหมือน คำถามเวลาโซเชียลแบบว่าเจอพวกนักร้องและดนตรีทำอะไรไม่ดีมาแล้วมันมีคำมักจะมีคำถามว่าเฮ้ยแล้วพวกคุณยังจะสนับสนุนเพลงเขาอยู่ไหม เออเจอเจอไหมเคยเคยเจอคำถามแบบนี้ไหมแบบว่า อืมสมมุติเราชอบเพลงเพลงหนึ่งมากเลยแล้วไอ้นักดนตรีคนนั้นน่ะ แม่งไปทำเรื่องไม่ดีมาคุณยังจะจะสนับสนุนเขาอยู่ไหมยังฟังเพลงเขาอยู่ไหมหรือคุณจะบอกว่าเฮ้ยเพลงก็ส่วนเพลงตัวบุคคลก็ตัวบุคคล หรือ เอ่มไม่ถ้า ถ้าคนมันเฮี้ยจริงก็เพลงก็ต้องเลิกสนับสนุนมันอะไรเงี้ยคือมันมักจะชอบมีคำถามประมาณนี้เว้ยเออซึ่ง ผมก็พูดตรงๆนะว่า มันเป็นคำถามที่ตอบยากนะเออมันก็ต้องดูเป็นกรณีไปว่าเฮ้ยไอคนนั้นไปทำอะไรมา แล้วถ้าเราสนับสนุนเพลงเขาต่อเขาเราฟังเพลงเขาต่อเนี่ย ถ้าถ้าเรามันทำให้เรารู้สึกไม่ดีเวลาเราฟังเพลงนี้เราแล้วเรานึกถึงสิ่งที่เขาทำไม่ดีไว้ ผมเป็นผมผมก็ ก็คงไม่ฟังต่อแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายขนาดกระทบกับว่าทำให้ความหมายของเพลงมันเปลี่ยนไปหรือเวลาเราฟังเพลงแล้วมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเนี่ยผมว่าถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นก็ฟังต่อก็ไม่ได้แย่นะคือเรื่องนี้มันมีหลายมุมมองเว้ยดังนั้นผมแค่แค่ มาขยายความให้ฟังว่าเฮ้ย มันประมาณนี้นะอะไรเงี้ยเนาะ อืมถึงจะไม่รู้ที่เธอพูดมามันเร็วเร็วร้ายมากๆหมายความว่ายังไงแต่นอกจากด้านดนตรีแล้วเนี่ยโบทีอัสในประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงดีอะไรหรอกนะอ๋อโอเค จากละครเพลงสุดโรแมนติกเรื่องคนต่างแดนพเนจรของเขาเนี่ยเขาก็ไม่เคยล้มล้างการสร้างยกล้มล้มเลิกการสร้างเรมูเรียขึ้นใหม่อีกครั้งจนกระทั่งเขาเสียชีวิตเพราะเหตุนี้จึงมองฟอนเทนที่ถือกำเนิดขึ้นใหม่เป็นศัตรู และตามที่นักประวัติศาสตร์ว่าไว้สงครามที่เกิดขึ้นตอนที่ฟอนเทนเพิ่งก่อตั้งเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเขาด้วย แต่ความสำเร็จทางด้านดนตรีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งต่อให้ดนตรีที่เขาสร้างนั้นจะมีประวัติที่ผิดพลาดแต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธคุณค่าทางศิลปะของพวกมันได้อะคือถ้ามันเป็นเรื่องที่แบบเป็นประวัติศาสตร์อันยาวนานอะคือเราก็ควรจะหยิบออกมาเพื่อศึกษาอยู่ดีเนาะเออต่อให้มัน คืออย่างพวก พวกอืมเคยได้ยินแบบว่าพวกฆาตกรโหดๆอะไรอย่างงี้ไหมสุดท้ายอะ เราก็ต้องเอา เออสิ่งที่มันทำมาศึกษาเว้ยว่าเฮ้ย มันทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้วางแผนอย่างนี้นะ แล้วเราจะวางแผนเราจะป้องกันยังไงเราจะคือสุดท้ายแล้วมันต้องเอาออกมาวิเคราะห์ก่อนเว้ยว่าสิ่งที่มันทำไปมันดีไม่ดีมีผลอะไรกับสังคมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเนี่ยนะถึงเรียกว่าคุณค่าทางศิลปะเนาะ อ่ะไปต่อ อาจจะดูเลอะเทอะนะแต่ว่านั่นแหละผมนึกอะไรได้ผมก็จะพูดอะตามสไตล์ของผมนะฮะ ในความคิดของฉันอะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อยู่แล้วแม้แต่ศิลปะที่บริสุทธิ์ก็ยังสามารถนำมาใช้ทำเรื่องเลวร้ายได้ในฐานะนักดนตรีก็ต้องคำนึงถึงข้อนี้ไว้ให้ขึ้นใจด้วย อืม ถ้าเป็นเธอแล้วก็คงไม่ใช่ทำเรื่องไม่ดีหรอกมั้ง เป็นการวิจารณ์ที่มีจริยธรรมจริงๆก็สองอันนี้ไม่น่าจะต่างกันโอเคเลือกไป <laughs> ฉันเป็นแค่นักวิจัยเท่านั้นการได้ฟังบทเพลงโบราณพวกนี้ถือเป็นการความปรารถนาสูงสุดของฉันแล้วจะว่าไปแล้วในเมื่อบังเอิญเจอพวกเธองั้นช่วยฉันสักเรื่องได้ไหม อะไรอะ ถือซะว่าเป็นการตอบแทนที่ฉันช่วยเธอครั้งก่อนไง อืม อ่ะฉันเดาไว้แล้วต้องเป็นแบบนี้ สรุปก็คือก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาโน้ตเพลงที่หายไปของตัวละครชื่อดังเรื่องคนต่างแดนพเนจรเอ๊ะเอ๊ะ ตามบันทึกคนที่ชื่อ ดา รากิโร่ราจิโร่ รุจิโร่รุน่าน่าจะอ่านว่า ไม่น่าจะอ่านว่ารักปะไม่แน่ใจ รุรุจิโอ ช่างมันเถอะ รุจิโร่ทิ้งไว้เมื่อหลายร้อยปีก่อนมันน่าจะถูกซ่อนไว้ที่ที่ไหนสักแห่งในปราสาทที่ซีดจางจะดีมากเพราะถ้าพวกเธอช่วยฉันตามหาอีกแรงอะ ยังไงซะเรื่องสำรวจโบราณสถานพวกเธอน่าจะเชี่ยวชาญมากกว่า ลูมิน เนี่ยเมื่อเขาพูดเขาพูดสักขนาดนี้งั้นเราช่วยเธอยังไงโน้ตเพลงพวกนั้นก็คงไม่มีพลังแบบนั้นละมั้ง อืมงั้นฉันจะถือว่าพวกเธอตกลงแล้วนะเยี่ยมเลยเป็นผมนะได้ยินเขาว่าถ้าโน้ตเพลงพวกนั้นคงไม่มีพลังแบบนั้นละมั้งเนี่ยเป็นกูกูสงสัยแล้วนะไอ้เฮียโน้ตเพลง มันมีอะไรวะเนี่ยผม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 ซักไซกับไปมอนแล้วนะ <laughs> งั้นรบกวนพวกเธอด้วยนะก่อนที่พวกเธอจะกลับมาเนี่ยฉันจะรอข่าวดีในเมือง โอ้ นี่ถือเป็นการรับ quest ใช่ไหม อ้าว วะ ไม่มี quest ขึ้นวะ ทิวทัศน์ที่นี่ไม่เลวเลยโอ้นี่ไงอ๋อแสดงว่าเราไปเก็บมาแล้วโอเค ถือว่าเราจะสั่งซื้อก็เอออันนี้ไม่เกี่ยวเนาะอ่ะเกี่ยวกับโน้ตเพลง เอ๊ะ ยัง โอเคต้องไปหาก่อน ยังไม่มีเว้ยเอาชิบหาย ในปราสาทที่ซี่จางผมว่าผมไปฟาร์มมาหมดแล้วนะ พลาดเหรอวะ อ่ะโอเคงั้น ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมไปขอไปหาแบบ โอ้ทุกคน ผมเจอละตรงนี้เนาะคือถ้าเรามาคุยตรงนี้มันจะมีโน้ตเพลงที่ขาดอยู่ซึ่ง เอ่อถ้าเราสำรวจที่นี่ทั่วๆครับเราจะได้เศษโน้ตมาอ่ะสองชิ้นตรงนี้นี่นี้กับนี้ คือสารภาพว่าผมจำไม่ได้ว่าผมไปเจอที่ไหนแต่ว่าอยู่ในโซนนี้แหละในโซนปราสาทที่ ชื่ออะไรวะ <laughs> เออนั่นแหละอยู่ในนี้แหละนะครับดังนั้นก็ ปราสาทที่ซี่จางเออ Fate Fate Castle อ่านะประมาณนี้เนาะแล้วเราก็มาประกอบใส่จึ๊บ แน่ๆเลยต้องไม่พลาด ใส่เข้าไป แล้วเราก็จะโน้ตเพลงมาชวบ ในที่สุดก็ประกอบเสร็จแล้วเรารีบไปให้พี่เทเลแฟร์กันเถอะเธอน่ายังรออยู่ เฮ้ยก่อนอันนี้มันมีไหมวะ สงสัยเลย เอาเป็นว่าช่างมันเราได้มาแล้วครับ ว้าว ไม่คาดคิดว่า คือคือถ้าเราไม่รับ quest มามันจะมันมันจะประกอบได้ไหมวะผมผมจำได้ว่าผมก็วิ่งเล่นทั่วนะ แต่ไม่ ไม่แน่ใจว่ะจำไม่ได้เออช่างมันเถอะอ่ะพี่เจอแล้ว อ่าเกี่ยวโน้ตเพลงเอาไป ชวบ อืมนี่คือเป็นโน้ตเพลงของคนต่างแดนพเนจรจริงๆพวกเธอหาเจอจริงด้วยอ่ะ คงต้องใช้ความพยายามไม่น้อยเลยสินะสมแล้วที่เป็นนักผจญภัยที่เก่งกาจเชื่อใจว่าเธอนี่ไม่เคยผิดหวังจริงๆนี่ว่าแต่พี่เทเลแฟร์จะเอาโน้ตเพลงนี้ไปทำอะไรหรอคงไม่ได้คิดจะทำการแสดงที่โรงอุปรากรอีพิเคลสเพื่อหาเงินก้อนโตใช่ไหมเนี่ย เรื่องนี้หรอถึงแม้ว่าการหาเงินจะสำคัญแต่ฉันไม่คิดจะเก็บโน้ตเพลงนี้ไว้เป็นของส่วนตัวหรอก ศิลปะโบราณพวกนี้ควรเป็นสมบัติของมวลมนุษยชาติฉันจะเปิดเผยพวกมันต่อสาธารณะหลังจากที่ฉันค้นคว้าเรื่องคนต่างแดนพเนจรทั้งหมดเสร็จแล้ว การฟื้นคืนบทละครที่สูญหายจะเติมเต็มหน้าที่ขาดหายไปของประวัติศาสตร์ศิลปะ มีจะมีเรื่องอะไรที่เจ๋งมากกว่านี้อีกเหรอ อ่ะสู้ๆนะ งั้นฉันต้องรีบกลับบ้านไปศึกษาโน้ตเพลงแผ่นนี้แล้วล่ะ นี่ค่าตอบแทนว่าเธอไว้เจอกันใหม่นะ จบแค่นี้เหรอ เอา เป็น quest นี้ปะ เฮ้ย อืม ไม่รู้แฮะเอาเป็นว่าเอาทุกคน สั้นๆเนาะคือผมไม่รู้ว่ามีต่อไหมนะแต่ถ้ามีต่อเดี๋ยวเอามาลงให้นะครับงั้นก็ขอสั้นๆตัดเข้าแค่เท่านี้นะก็คิดว่าอาจจะมีต่อแหละเนาะน่าน่าจะมีแหละไม่ไม่น่าจะแค่นั้นนะอ่ะโอเคงั้นเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ